สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมที่ 25 ประจำเช้าอาทิตย์ที่ 5 มีนาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่แมนซิตี้ครับเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลไป 2-0 วันนี้ได้ประตูจากฟิลโฟเดนแล้วก็เบร์นาโดซินวา อาร์เซนอลครับเฉือนเอาชนะบอร์นมัธไป 3-2 เกมนี้เนี่ยทีมเยือนนำไปก่อน 2-0 ด้วยนะจากฟิลิปบิลลิงแล้วก็มาร์กอสเซเนซี่ก่อนที่เจ้าบ้านยิงคืน 3 ลูกรวดจากโทมัสปาเตเบนไวท์แล้วก็ลีสนิลเซน แอสตันวิลล่าก็เฉือนเอาชนะพาเลตไป 1-0 จากโจชิมแอนเดอร์สันของพาเลตเนี่ยทำเข้าประตูเองไป ไบรตันวันนี้มาโหดครับเปิดบ้านถล่มเวสต์แฮมไป 4-0 ได้ประตูจากอเล็กซิสแมคอลิสเตอร์ยิงจุดโทษเข้าไปตามด้วยเจอเวลแมนคาลูเมโตมะแล้วก็แดนนี่เวลเบก เชลซีก็เฉือนเอาชนะลีดไป 1-0 จากเวสลีย์โฟฟาน่า วูเปิดบ้านเอาชนะสเปอร์ไป 1-0 จากอาดามาโตเล่ส่วนซาแธมป์ตันก็เอาชนะเลสเตอร์ไป 1-0 จากคาร์ลอสอาคาลาส นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยอาร์เซนอลยังนำไปจ่าฝูงครับแต้มนำโด่งไปที่ 63 คะแนน อันดับ2แมนซิตี้มี 58 อันดับ3แมนยู 49 อันดับ4สเปอร์ 45 อันดับ5นิวคาสเซิล 41 อันดับ6ลิเวอร์พูลแล้วก็อันดับ 7 อย่างฟูลแลมก็มีทีมละ 39 คะแนน ในขณะที่โซนตกชั้นครับสูสีมากๆเลยอันดับ 18 19 20 เอเวอร์ตันเซาท์บอร์นมัธมี 21 คะแนนเท่ากัน ไปที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ซัดไป 27 ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปวันอาทิตย์ที่ 5 มีนาคมมี 2 คู่ตอน 3 ทุ่มฟอเรสต์เปิดบ้านเจอเอเวอร์ตันแล้วก็ 5 ทุ่มครึ่งลิเวอร์พูลเจอกับแมนยูส่วนคืนวันจันทร์ฮะมีอีก1คู่เบรนท์ฟอร์ดจะพบกับฟูลแลม